ลงทุนหุ้นอเมริกาผ่านแอปพลิเคชัน webull แล้วหุ้นของ webull ล่ะ น่าซื้อหรือเปล่า เพิ่งจะ ไอ พี โอ ไปเมื่อเดือนเมษาหรือว่าต้นปีนี้นั้นเพื่อน จนถึงปัจจุบันเนี่ยราคาก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ เรามาดูกันหน่อยนะว่าโอกาสในหุ้นนี้เนี่ยมีอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วมันจะสู้คู่แข่งที่เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วได้หรือเปล่า อย่างพวก Robinhood นะฮะ หรือว่า Coinbase นะฮะ ก็ทำธุรกิจคล้ายๆกันนะ เดี๋ยววันนี้เราเปรียบเทียบให้ทุกคนดูด้วยนะครับ และนี่ก็คือราคาหุ้นของ webull นะเพื่อน เปิดเทรดวันแรกตอนวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ ปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ธรรมชาติของ ไอ พี โอ นั้นเพื่อน ผมเน้นย้ำเพื่อนๆตลอดนะครับ ใครอยากจะได้หุ้นที่เพิ่ง ไอ พี โอ นะฮะ ถ้าเข้าทันเราได้กำไรนะฮะ แต่ถ้าหนีไม่ทันนะครับ รับรองขาดทุนยับเยินครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะเพื่อนของ ไอ พี โอ นะครับ แรกๆเนี่ย โอ้โห พุ่งได้ดีมากเพื่อนๆดูจากไส้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็โดนเทนะครับ กลับสู่มูลค่าที่ควรจะเป็นฮะ แดงลงมาตลอดนั้นเพื่อน และราคาก็ยังไม่ได้พุ่งกลับไปจุดเดิมอีกเลยนะ จนราคาในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหก เหรียญนะครับ แล้วก็วอลลุ่มถามว่าเข้าเยอะไหมนะฮะ วอลลุ่มก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเพื่อน แต่ส่วนตัวมองว่าราคาในปัจจุบันครับ มันขึ้นไปเกินพื้นฐานมากจริงๆนะ เพราะว่าไตรมาสเนี่ยเพิ่งประกาศไปแค่ไตรมาสเดียวเองนั้นเพื่อน ยังไม่มีประวัติให้เราได้พิจารณานะว่าการเติบโตเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ แต่เราจะมาดูจากหนึ่งไตรมาสที่เขาประกาศมานะครับว่าทิศทางแนวโน้มเนี่ยมันจะสู้คู่แข่งได้หรือเปล่านะครับสำหรับ webull หลายคนน่าจะรู้จัก webull กันดีอยู่แล้วนะเพื่อน ก็คือโบรกเกอร์ออนไลน์สุดฮิตนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยได้ใจนักลงทุนทั่วโลกมากๆนะ ทีนี้นะครับเรามาย้อนกันนิดนึงนะครับว่า webull เนี่ยเขามีอะไรให้เราบ้างนะครับ และธุรกิจของ webull เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะ webull เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างโดดเด่นนะเพื่อนในเรื่องของค่าคอมมิชชั่น ศูนย์ บาทนะครับที่เขาโปรโมทออกมานะสำหรับการซื้อขายหุ้น อี ที เอฟ Option Crypto แล้วก็ Future นะ ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้งานทั่วโลกนะกว่า ยี่สิบ ล้านคนทั่วโลกนะฮะ และเพิ่งจะเข้าตลาดของ NASDAQ เนี่ยเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะเพื่อน ข้อดีของ webull ที่ผมมองเห็นนะ แล้วก็น่าจะตรงใจใครหลายๆคนนะ นั่นก็คือในเรื่องของการเทรดนะเพื่อน เขาเนี่ยมีเครื่องมือที่เทพมากๆนะสำหรับการเทรดนะ ใช้งานได้ง่ายนะ เหมาะทั้งมือใหม่แล้วก็มืออาชีพนะเพื่อน มีกราฟขั้นสูงนะครับ แล้วก็มีเทคนิคอลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ธุรกิจของ webull เนี่ยเท่าที่สังเกตมาตั้งแต่เขาเข้ามาในตลาดประเทศไทยเองเนาะ จริงๆเขาอยู่ตลาดต่างประเทศมาค่อนข้างนานนะฮะ ก็ธุรกิจค่อนข้างโตได้ไวนะเพื่อน มีสินทรัพย์นะ มีลูกค้าที่โตขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดนะ แล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะเพื่อน แล้วก็ที่สำคัญนะ webull เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนะ นั่นก็คือในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ ที่ดึงดูดนักลงทุนได้ค่อนข้างเยอะนะ ด้วยโมเดลธุรกิจเขาบอกว่าโมเดลของเขาเนี่ยไร้ค่าคอมมิชชั่นนะฮะและอัตราดอกเบี้ย margin ที่แข่งขันได้นะเพื่อนถือเป็นจุดเด่นสำคัญที่ดึงดูดนักลงทุนเลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย Webull ก็ดำเนินธุรกิจในหลากหลายประเทศนะเดี๋ยวเพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะกังวลว่า Webull เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนครับ ซึ่งมันอาจจะมีความเชื่อมโยงกับบริษัทนะครับในจีนหรือรัฐบาลในจีนนะและยังถูกรัฐบาลสหรัฐเนี่ยค่อนข้างเพ่งเล็งสูงนะในตอนนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ชื่นชอบ Webull นะฮะแต่ก็มีนักลงทุนบางส่วนที่มองข้ามจุดนั้นไปและเข้าไปสะสมหุ้นอย่าง Webull นะครับ Market Size ณตอนนี้นั้นเพื่อน เจ็ดจุดเจ็ด billion ครับก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วนะเพื่อนในอนาคตผมว่าก้าวขึ้นสู่หุ้นใหญ่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างมาแรงเหมือนกันนะเพื่อนตอน ไอ พี โอ เนี่ยมูลค่านะครับ Market Size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง billion ครับและในตอนนี้เนี่ยมูลค่า Market Size เหลือเพียงประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด billion นะครับการเติบโตที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้มีให้ดูมากเท่าไหร่นะเนื่องจากว่ายังไม่ถึงปีนั่นเองนะครับหุ้นนี้ก็ใครที่กำลังสนใจนะเพื่อนราคาหุ้น สิบหก เหรียญนะก็ไม่ได้แพงจนเกินไปด้วยนะครับสุขภาพโดยรวมจาก Investing Pro นะฮะราคาปัจจุบัน สิบหก เหรียญฮะ Fair Value จริงๆ ควรจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเจ็ด เหรียญนะถือว่าขึ้นไปเกินพื้นฐานไกลนะฮะมีdownside ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่ growth สูงนะฮะแล้วก็ราคาแพงมากๆนะตอนนี้นะครับ แล้วก็มีความผันผวนที่สูงมากด้วยนะครับ ในส่วนของ Financial Health นั้นเพื่อนอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับได้ สาม คะแนนนะครับ แล้วก็หุ้นนี้นะฮะยังเข้าตลาดไม่ถึง หนึ่ง ปีนะฮะเราลองมาดูราคาย้อนหลังนะครับหนึ่ง week นะฮะบวกไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ครับหนึ่ง month นะฮะประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับสามเดือนนะฮะเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถ้าเป็น time frame หนึ่ง ปี ซึ่งยังไม่ถึง หนึ่ง ปีนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ Earning กันหน่อยนะฮะสำหรับ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะสำหรับ Earning ของหุ้นตัวนี้นั้นเพื่อนให้ให้ดูนะครับเนี่ยฮะจาก Official Website ของเขานะครับ อย่างแรกนะที่เราควรจะดูนะเพื่อนในส่วนของรายได้นะฮะรายได้ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ มาจนถึง คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นะโตมาประมาณโตมาประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ operating expense นั้นเพื่อนก็ถือว่าบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับทีนี้นะฮะ roadmap ของ Webull นะเขามีแพลนที่จะทำอะไรบ้างภายในปีนี้นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ไตรมาสที่ สาม แล้วนะครับไตรมาสที่ หนึ่ง ไตรมาสที่สองเนี่ยก็เริ่มจะดำเนินกิจการไปบ้างแล้วนะฮะเนี่ยอย่างเพื่อนๆอย่างมีพวก subscription นะฮะมีการ ไป partner กับ BlackRock นะฮะ แล้วก็มีพวก อ่า Launch Crypto Trading นะฮะ ก็ในอนาคตนะเพื่อน Webull ประเทศไทยก็น่าจะทำได้นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดคาดนะ เพราะว่า Webull Global เนี่ยเขาเริ่มที่จะ ดำเนินการไปในบางประเทศแล้วนะครับสำหรับการเทรดคริปโตนะครับ แล้วก็ในส่วนของ option ก็มีนะครับบอนด์นะฮะ พวกพันธบัตรบอนด์ต่างๆนะฮะก็ทำได้แล้วนะเพื่อน แล้วก็มี plan นะครับ เปิดในลาตินอเมริกานะครับสำหรับ Webull นะครับ คิว สาม เนี่ยก็จะมีการเทรดนะครับนอกเวลานะฮะอันนี้ก็ ทำไปได้แล้วนะฮะในส่วนของ Index Fund นะฮะ Index อ่า Option นะฮะแล้วก็จะเปิดนะครับในเนเธอร์แลนด์เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ คิว สี่ นะฮะสิ้นปีภายในสิ้นปีนี้นะเพื่อนก็จะมีในส่วนของกองทุนรวมหรือว่า Mutual Fund เข้ามาด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น roadmap ของเขานะที่จะดำเนินธุรกิจนะครับภายในปีนี้นะเพื่อนก็เรียกได้ว่า ไปกันต่อยาวๆนะเพื่อนก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Webull นะฮะและในส่วนของ User นั้นเพื่อนเขาบอกว่า User ของเขาเนี่ยเติบโตนะครับประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ นะจำนวน User นะครับจาก ยี่สิบ ล้านนะปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านทั่วโลกนะครับแล้วก็ในส่วนของ Fund Account นั้นเพื่อนก็จาก สี่ ล้านนะฮะสู่ สี่จุดเจ็ดสอง นะครับก็โตมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับของปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับและทีนี้สินทรัพย์ของลูกค้านะหรือว่า Customer นั้นเพื่อนหน่วยเป็น billion นะฮะ ภายใต้การดูแลของ Webull นะครับที่เราฝากเงินเข้าไปซื้อหุ้นซื้อกองทุนหรือว่าซื้ออะไรต่างๆที่อยู่ภายใต้ของเขาเนาะ option อะไรพวกเนี้ยนะฮะ จาก แปดจุดเจ็ด billion ฮะ คิว หนึ่ง ปี สองสี่นะสู่ สิบสองจุดหก คิว หนึ่ง ปี สองห้า นะฮะก็มูลค่าสินทรัพย์ลดลงเล็กน้อยนะจาก คิว สี่ ปี สองสี่ นะครับแต่ก็ถือว่าเติบโตนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะโตมาประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยอดการฝากเข้ามาในแพลตฟอร์มของเขานั้นเพื่อนก็ถือว่ามีการเติบโตนั้นเพื่อนแม้ว่าเทรนด์มันอาจจะดูลดลงนะครับแต่เชื่อว่า เริ่มที่จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะสำหรับ Webull นะดูอย่างตลาดบ้านเราก็ได้เพื่อนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยคนก็ไม่รู้จักเนาะแอปพลิเคชันอะไรใช้งานก็ไม่ได้ง่ายมากนะเนื่องจากว่าแพลตฟอร์มเขาเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนมากแต่ตอนนี้เหมือนจะได้ใจนักลงทุนชาวไทยไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็รายได้รวมนะครับ อ่ะรายได้ปัจจุบันของเขานะฮะ แตะนะครับประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ billion แล้วนะเพื่อนก็โตมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ Adjust Operating Expense นะค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานนะเพื่อนก็ มีแนวโน้มที่ลดลงด้วยนะครับเพราะว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ คิว สาม เนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับรอดูนะฮะว่าไตรมาสที่กำลังจะประกาศ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยค่าใช้จ่ายจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับเพื่อน operating profit นะฮะกำไรจากการดำเนินงานนะเพื่อนก็เริ่มทำกำไรได้แล้วนะฮะแล้วก็กำไรอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจด้วยนะเพื่อนก็เนี่ยกำไร ยี่สิบแปด ล้านนะฮะก็ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันนี้ GAAP Net Income Loss นะอันนี้หักค่าเสื่อมหักค่าอะไรพวกนั้นนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปอยู่นะเพื่อนไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากนะครับทีนี้เราลองมาดูรายได้นะครับ ค่าคอมมิชชั่นหรือว่ารายได้ที่สร้างจากแพลตฟอร์มของเขานั้นเพื่อน สีน้ำเงินเข้มๆตรงนี้นะฮะก็คือรายได้จากการเทรดหุ้นนั่นเองนะครับ สีฟ้าอ่อนลงมานิดนึงครับแท่งที่สองก็คือในส่วนของออปชันนะฮะและอันที่สามก็มาจากพวก fee ค่าธรรมเนียมต่างๆนะก็จะเป็นแท่งบนสุดนะเพื่อนก็จะเห็นว่ามีแนวโน้มเติบโตขึ้นนะครับในทุกๆไตรมาสนะก็ถือว่า สวยงามนะเพื่อนเติบโตขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดนะในส่วนของการเทรดบนแพลตฟอร์มของ Webull นะครับ และอันนี้ก็เป็นในส่วนของ interest related income นั้นเพื่อนก็เป็นในส่วนของ หนี้นะฮะหรือเครดิตทางบัญชีของเขานั้นเพื่อนบัญชีแบบ สินเชื่อนะบัญชีแบบ margin นะฮะแล้วก็เนี่ยเงินสดนะครับ corporate cash นะก็เป็นสัดส่วนตามนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น adjust operating expense นะค่าใช้จ่ายต่างๆที่แพลตฟอร์มใช้นะก็คือค่าใช้จ่ายนะครับ มูลค่าทั่วไปนะค่าใช้จ่ายทั่วไปค่าใช้จ่ายในการพัฒนา แอปพลิเคชันนะเพื่อนทางด้านเทคโนโลยีนะพวก development ต่างๆนะค่าใช้จ่ายในพวก transaction ต่างๆนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการทำ branding นะก็คือสีน้ำเงินเข้มๆนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายในการทำ branding เนี่ยลดลงนะเนื่องจากว่าแพลตฟอร์มเริ่มติดตลาดแล้วนะฮะและในส่วนของค่าใช้จ่ายอันไหนที่มันเพิ่มขึ้นนะฮะก็คือ broker and transaction เพิ่มขึ้นนะครับค่าใช้จ่ายในการพัฒนาแอปนะฮะก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ค่าใช้จ่ายทั่วไปนะเพื่อนก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าบริษัทกำลังอยู่ในช่วงลงทุนพัฒนาอย่างจริงจังนะทีนี้ถ้าเราลองเอามาเทียบกับเจ้าตลาดนะเพื่อนที่ทำธุรกิจคล้ายๆกันนะเป็นตัวกลางในการเทรดไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้นเทรดคริปโต ออปชั่นนะหรือ Index ใดๆนานานะครับก็เนี่ยเพื่อนๆเราเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูนะก็คือ Webull SoFi Robinhood แล้วก็ Coinbase นะจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้นะแต่ขอยกสี่ตัวนี้มานะเพื่อนแกน X ให้ทุกคนได้ดูนะก็คือ อี พี เอส growth นะยิ่งอยู่ทางขวามากเท่าไหร่นะยิ่งทำผลงานได้ดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ Revenue growth นะเพื่อนแกน Y นะยิ่งอยู่สูง รายได้เติบโตสูงนะครับแล้วก็ gross profit margin นะขนาดของวงกลมนั้นเพื่อนยิ่งวงกลมใหญ่มากเท่าไหร่นะกำไรอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็จะสูงมากขึ้นเท่านั้นนะเพื่อนๆดูจากขนาดวงกลมก็ได้นะพอๆกันหมดเลยนะครับก็แสดงว่าอัตรากำไรเนี่ยทำได้คล้ายๆกันนะครับและในส่วนของ revenue นะแกน Y นะหุ้นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะรายได้เติบโตนะครับมากที่สุดก็คือ Coinbase นั่นเองนะเพื่อน Coinbase อันดับ หนึ่ง ตามมาด้วย Robinhood นะฮะ ตามมาด้วย SoFi แล้วก็ Webull รั้งท้ายอยู่ที่อันดับที่ สี่ นะครับ ในส่วนของ Basic อี พี เอส Growth นะฮะ Webull อาจจะเสียเปรียบเพื่อนนิดนึงนะ เนื่องเนื่องจากว่าเพิ่งจะเข้าตลาดทีหลังนะฮะ แล้วก็มีผลงานการประกาศไตรมาสเพียงแค่ หนึ่ง ไตรมาสนะครับ ก็เลยอาจจะสู้เพื่อนไม่ได้นะครับ แต่นะคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดณตอนนี้นะเพื่อนก็คือ Robinhood นะครับ SoFi Webull แล้วก็ Coinbase นะครับ ก็เปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูนะครับ เป็น guideline คร่าวๆนะครับ และในส่วนของถ้าเราเอาราคาของ Webull เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมาเทียบกับ Benchmark แล้วก็ เอส แอนด์ พี นะ เพื่อนๆจะเห็นว่าราคาของ Webull เนี่ยค่อนข้างผันผวนมากๆนะครับ ในขณะเดียวกัน Benchmark เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีกว่านะ Webull ยังเอ่อ underperform Benchmark อยู่นะครับ อันนี้ให้ทุกคนได้ดูนะ ทีนี้ลองมาเปรียบเทียบประสิทธิภาพนะฮะต่างๆนะเพื่อน สุขภาพโดยรวมเนี่ยใครสุขภาพดีที่สุดนะฮะหุ้นอย่าง Robinhood เนี่ย นำมาเลยนะเพื่อนยืนมาเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ Coin SoFi Webull เนี่ย คุณภาพหุ้นเนี่ยพอๆกันนะครับ ในส่วนของ Cash Flow นะฮะ Cash Flow หุ้นที่ทำได้ดีนะ Robinhood Coinbase SoFi SoFi เนี่ยอาจจะ weak ไปหน่อยนะในส่วนของ Cash Flow Webull เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะ และในส่วนของอัตราการ growth นะ growth แรงมากๆนะก็คือ SoFi นั้นเพื่อนเนี่ยได้ excellent เลยนะฮะในขณะที่ Hood นะ Great นะแล้วก็ Coin and Bull เนี่ยได้ good นะฮะและอัตราการทำกำไรนั้นเพื่อนใครได้คะแนนดีสุดนะก็คือ Robinhood Coinbase นะและ SoFi กับ Webull เนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ อ่ะนะอันนี้แล้วก็ price momentum นะเพื่อนๆก็ดูตามนี้นะครับสกอร์ของสุขภาพหุ้นโดยรวมนะคนที่ชนะนะก็คือ Robinhood นั้นเพื่อนอันดับที่หนึ่งนะครับแล้วก็เรียงระดับตามนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆย้อนกลับมาที่ราคาหุ้นนะฮะเมื่อกี้เราบอกว่า fair value ควรจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเจ็ด เหรียญใช่ไหมเพื่อนราคาในตอนนี้เนี่ยมันเลย fair value ไปไกลนะฮะดังนั้นนะเพื่อนถ้าเอาตามทฤษฎีของ Trading View นะฮะรอที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เหรียญฮะไม้แรกและไม้สองก็รอประมาณ แปดจุดเจ็ด เหรียญเมื่อกี้เลยนะครับตามที่เอ่อ Investing Pro บอกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนั้นเพื่อน ใครที่จะลงทุนในหุ้นตัวนี้นะฮะลองพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่ายังมีอีกสามตัวที่ทำธุรกิจคล้ายกันนะซึ่งผมให้ดูพื้นฐานไปแล้วแล้วก็ให้ดูสุขภาพ ประสิทธิภาพต่างๆไปแล้วนะฮะลองชั่งใจดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าอะไรที่ทำให้เราเนี่ยยังคงชอบ Webull อยู่และเราเห็นอะไรจาก Webull นะครับ ในอนาคตเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆของโลกได้ไหมนะอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับผมว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับชอบหุ้นที่อาจจะมีอัตราการเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ในอนาคตนะพร้อมที่จะติดตามข่าวสารต่างๆนะที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนี้นั้นเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนๆกังวลเกี่ยวกับว่า อ่า ซี อี โอ หรือว่าคนก่อตั้งของเขาเนี่ยมาจากประเทศจีนนะ แล้วก็น่าจะมีความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน อาจจะถูกเพ่งเล็งได้อนาคต อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงนะ ที่เพื่อนๆอาจจะต้องนำมาเทคด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่แน่ใจนะว่าอเมริกาเนี่ยจะทุบแพลตฟอร์มนี้เมื่อไหร่นะ เพราะว่าเขาคงอยากให้แพลตฟอร์มของเขาที่เป็นแพลตฟอร์มของอเมริกา Original อเมริกาโตได้มากกว่าแพลตฟอร์มของจีนที่มาจดทะเบียนในอเมริกาอยู่แล้วนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ แพลตฟอร์มของจีนนะครับที่โตเกินหน้าอเมริกาก็มีให้เห็นเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะฮะ